Magnolia's Diary สมุดบันทึกของ Magnolia ใครคือผู้โชคดี เรามักได้ยินประโยคที่ว่า ใครได้สามีดีถือว่าโชคดี แน่นอนว่าคนพูดคือผู้หญิง และเป็นผู้หญิงที่ผ่านประสบการณ์การมีสามีมาแล้ว ไม่ว่าสามียังอยู่ หรือไม่อยู่แล้วก็ตาม แต่ประสบการณ์สอนให้เธอเรียนรู้ว่า การมีสามีดีทำให้ภรรยาสบายใจ ในมุมกลับกันน้อยครั้งที่จะได้ยินจากปากผู้ชายที่พูดว่า ใครได้ภรรยาดีถือว่าโชคดี ทั้งที่การมีภรรยาดีก็ทำให้สามีสบายใจเช่นกัน แมกโนเลียมองว่าเพราะสังคมไทยยังคงให้เกียรติผู้หญิงมากกว่าผู้ชายอยู่วันยังค่ำ เห็นได้จากคอนเทนต์ส่วนใหญ่ในโซเชียล ถ้าผู้หญิงด่าผู้ชาย หรือพูดถึงสามีเก่า ก็จะได้รับกำลังใจชื่นชม ความเห็นเป็นเอกฉันท์ เพราะคนเสพสื่อส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ขณะที่ผู้ชายทำคอนเทนต์ด่าผู้หญิงหรือตำหนิภรรยาเก่า หรือเล่าถึงความผิดพลาดในชีวิตคู่น้อยมากค่ะ เขารู้ดีว่าหากพูดไป ทัวร์ก็จะมาลง เพราะถือเป็นการดูถูกเพศแม่ หรือไม่ให้เกียรติผู้หญิง แม้จะเป็นเรื่องจริงก็ตาม จึงเห็นได้ว่า เวลาคู่รักคนดังหรือดาราที่เลิกรากัน ชาวเน็ตจะพยายามเห็นอกเห็นใจฝ่ายหญิงมากกว่า ส่วนฝ่ายชายเลือกที่จะเงียบแทน ยอมให้สังคมตัดสินว่าผู้หญิงโชคดีแล้วที่หลุดมาได้ จริงๆแล้วสามีและภรรยาควรจะต้องดีทั้งสองฝ่ายนะคะ จึงจะประคับประคองกันไปได้ ไม่ใช่ปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งดีแต่ตัวเองไม่ดีก็ได้ หรือให้ใครมาตัดสินว่าคุณได้สามีหรือภรรยาดีหรือไม่ดี คำว่าดีไม่ได้หมายความว่าจะต้องถือศีลแปดหรือได้รับการการันตีด้วยรางวัลหรือคำสรรเสริญใดๆจากใคร แต่มันคือศีลเสมอกันมากกว่าค่ะ เพราะความดีของแต่ละคนวัดกันยาก ปกติเราก็จะมักเข้าข้างตัวเองว่าดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ต่อให้คนภายนอกมองเราว่าเราทำชั่วคิดชั่ว แต่หากสามีหรือภรรยาของเราสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข ก็นับว่าดีต่อกันแล้ว ความโชคดีจริงๆอยู่ที่ว่าถ้าวันหนึ่งต่างคนต่างไม่โอเคแล้วแยกย้ายกันไป จะไม่มีใครพูดจาประชดใส่กันว่าใครได้สามีหรือภรรยาดีถือว่าโชคดีค่ะ